สวัสดีครับ วันนี้ พบกับผมนาย Anodia ผู้ล่มหมีด้วยมือเปล่านะครับ ซึ่งจะมา ทดลองเล่นเกม โดดเลยดีออกนะฮะ เราจะมาดูกันว่าเกมนี้นะฮะ ทำไมจะต้องรีบร้อนในการโดดขนาดนั้นนะฮะ เร่งเร้ามากเลยนะฮะ โอเคครับ เราก็ โหลดแอปใน BlueStack มาเล่นนะฮะ เพราะว่า ผมไม่รู้จะแคปหน้าจอในมือถือยังไงนะฮะ <laughs> พอโหลดมาเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เขาจะให้คุณล็อกอินด้วย Facebook นะฮะ ซึ่งผมผ่านขั้นตอนนั้นมาแล้ว แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการตั้งชื่อนะฮะ เราจะ ตั้งชื่อว่า Anodia นะฮะ โอเคครับ แม่งเสียงดังชิบหายเลยนะฮะ ตกใจมาก เอ้ย อ่านไม่ทัน อี อาร์ มี อี อาร์ อี อาร์ กันเล็กน้อยนะฮะ มาทำอะไรกันวะเนี่ย นี่งงมากนะฮะ เดี๋ยวจะเบาเสียงนิดนึง <laughs> โดดเลยนะฮะ โดดกันเข้าไปนะฮะ แล้วทำไงวะ อ๋อ ก็คือทำหน้าที่ มีหน้าที่ทำให้ดอกไม้เบ่งบานนะฮะ ให้แตะหน้าจอ แล้วเขาจะกระโดดนะฮะ แตะครับพัวเรียบร้อยฮะ กระโดด กระโดดครับ อ๋อ มัน มันเร่งเร้าตรงนี้นี่เองนะฮะ ระวังถ้า angry นะฮะ angry คือไอไอตัวนี้ใช่ไหม ไอตัวผึ้งเนี่ย โอเคนะฮะ ถ้าชนมันแล้วจะมึนหัวนะฮะ งั้นเราเป็น tester ที่ดีนะฮะ เราจะลองชนมันดูว่าจะมึนหัวแบบไหนนะฮะ ไปยังนะฮะ โอ้ยมึนเลยฮะ อ๋อมึนแล้วโดดไม่ได้นะฮะ ต้องกระโดดสองที โอเคฮะ กระโดดทางไกลเราจะโดดสองทีนะฮะไอ้เฮียตกใจ <laughs> กระโดดไม่ได้แล้ว โอเคทำได้ดีมากนะฮะ ซึ่งกูไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยนะฮะ แค่คลิกไปเฉยๆอ่ะครับ ตามเกียร์สอนไปแล้วจะกระโดดได้อย่างปลอดภัยนะฮะ <coughs> แล้วก็โดดครับหัว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ว่าอะไรวะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ ดูไม่ทันนะฮะ โอเคฮะ ดาวดวงนี้เป็นดาวระเบิดนะฮะ ดาวที่ที่ยืนเหยียบอยู่นะฮะ แล้วก็โดดครับ เอาโดดอีกที เฮ้ย เวนเฮ้ย แม่ง ให้กูโดดได้ตามใจดิวะ เฮ้ย แม่งดีออกจริง อ๋อ โอเคฮะ มีวงโคจรนะฮะ อ๋อ ดาวติ๊กต็อกนะครับ เป็นรูปนานาฬิกานะฮะ เอาเวนฮะ ปีศาจโคลนตามเนื้อเรื่องฮะ ซึ่งจะไล่แดกเรานะฮะ ได้โผล่มาแล้ว ยีที่โดนจับแล้วจะสกปรกนะฮะ <laughs> แม่งสกปรกต้องไปอาบน้ำนะฮะ แวะก่อนกลับบ้านเลยทันที อืมมี มีเกตบอกปีศาจโคลนนะฮะว่าใกล้เท่าไหร่แล้ว กระโดดฮะแม่งเร่งเร้ามากโอเคมีแถบ fever นะฮะถ้าเหลือศูนย์ฮะ เพิ่มระดับ fever ไปอีกขั้นหนึ่ง ทำไมวะ เหลือศูนย์มันต้องลดลงมาแล้วมันต้องหายดิวะเออเออช่างมันช่างมัน เล่นไปฮะ ได้เวลา fever time แล้วฮะโอ้โหแม่งยังเข้าผับ เก็บลูกแก้วอีกทีจะเข้า fever time โอ้โห โอ้โหดุดันมากฮะ โอเคได้ได้ได้ ทำอะไรวะ โอเวนถุยกูออกมาอีก อ๋อส่งไป stage หน้านะฮะ โอเคครับ ใครวะเนี่ยใครแม่งมาแอบเล่นกูไว้ก่อนวะ โอเคฮะอีเจี๊ยบครับ อีเจี๊ยบมึงมาเล่น <laughs> มึงมาเล่นอีเฮียนี่ได้ยังไงอีเจี๊ยบมึงต้องบ้าแล้ว <laughs> อยู่ดีๆก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นอีเจี๊ยบเข้ามาในเกมนะฮะ เพียงแค่เริ่มเล่นเกมโดดเลยดีออกนะฮะก็รับไปเลย อี เจี๊ยบสัตว์เลี้ยงพิเศษและ S นะฮะ ในระยะเวลากิจกรรม สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวานะฮะซึ่ง ก็แล้วแต่มึงนะฮะไม่ไม่เล่นก็ช่างมึงนะฮะ โอเค ก็มีโปรโมชั่นต่างๆนะฮะยังไงก็เข้ามาสำรวจกันเองแล้วกันนะครับ โอเคมี login ด้วย เออเอา เอามีวิงโกอีกสรุปมึงจะให้กูเล่นเกมไหมเนี่ย <laughs> เชี่ยอะไรวะ เล่นอะไรวะเนี่ย งงไม่รู้คลิกๆก็ฮะแต่เพิ่มหมุนด้วยอ่าแต่แต่แต่อีกทีก็หยุดสินะ ได้ตังค์มาสองพันนะฮะ สองพันทองนะฮะ หน่วยง่ายๆที่เกียนไทยก็เข้าใจกันทุกคน โอเคฮะเราไปลองเล่นกันอีกรอบนะฮะสตาร์ทเกมเลยฮะไม่เอาอะไรมาก ช่างแม่มึงฮะอีจงอีเจี๊ยบ ไปครับแม่งอยู่ดีๆก็โผล่มามาได้ไงไม่รู้นะฮะ เอาละครับ นี่แหละครับของจริงเฮ้ยเฮียอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยแม่งโดดกลับมาได้ด้วย กูนี่อัจฉริยะจริงๆนะฮะ อ่ะเรียบร้อยฮะโอ้โหแม่งพ่นครับเฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรวะ แม่งโดดมั่วเลยฮะอะไรวะเนี่ยปีศาจโคลนมาแล้ว กูยังไม่กูยังเล่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึงไหนเลยเฮีย จะดับฝันกูซะแล้วไปแล้วฮะกระโดดต่อไปฮะ กระโดดต่อไปฮะ เอาเฮียมึนฮะมึนมึน ไปครับโดดครับ ไอ้เหี้ยโดดโดดเหี้ยอะไรเนี่ยโดดเหี้ยอะไรครับอีดอก <laughs> ล่วง อะไรฟะ ไม่เอาออก แอปเปิลแอปเปิลอะไร นี่แหละฮะไอไอตรงที่เด็กไทยแม่งเสียตังค์กันเยอะๆก็ตรงนี้นะฮะ ไอกดแล้วเล่นต่อเลยนะฮะ ข่าวว่ากดแล้วเล่นต่อเลยนะฮะไม่เป็นไรเอาใหม่ เสียกันเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะ ยังไงผู้ปกครองช่วย ใส่ใจบุตรหลานท่านนิดนึงนะฮะ มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของใครฮะเป็นความรับผิดชอบของคนเล่นนะฮะ ไปครับกระโดดครับ อ๋อใช้ความชำนาญนิดนึงนะฮะ มาแล้วฮะปีศาจโคลนมาทำเหี้ยอะไรไปครับหนี ระวังครับระวัง ระวังพึ่งฮะ ไอ้พึ่งเหี้ยนี่มึนนะฮะไปโดดครับ อ่ะ fever ฮะ ติ๊กตอกครับติ๊กตอก เชี่ย ความปลอดภัยอยู่ที่ไหนวะเนี่ย แล้วไอ้ผู้เหี้ยนี่ทำไมทำไมต้องกระโดดแบบนี้วะ หรือเป็นเพราะมันไม่มีปีก อย่าให้เห็นตัวละครที่มีปีกนะมึง ไอ้เหี้ย stun ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร stun ก็อยู่ประมาณสามวิฮะ ไปครับพ้นครับพัวพัวโดด ไอ้เหี้ย stun ฮะไอ้ไอ้แมลงวันไอ้ไอ้แมลงผึ้งส้นตีนเฮ้ยเหี้ยทำไมมันหดลงวะ งงเลย สีสันสวยงามฮะรูปแบบการเล่นก็เข้าใจง่าย เพลงประกอบก็ค่อนข้างเหมาะสมนะฮะ ผมมั่นใจว่าบุตรหลานของพวกท่านจะปลอดภัยในเกมนี้นะฮะ เอาละครับ Fever Time ฮะ Fever Time ที่ทุกคน ต้องการนะฮะเดี๋ยวจะเป็นที่ต้องการแน่นอนไปโดดฮะโดดโดดสิฮะแม่งเกือบร่วงฮะ ไปครับกระโดดครับ กระโดดต่อไปฮะ อะไรฟะ อ๋อมี stage นี่สังเกตสองรอบแล้วแม่ง โอ้โหแม่งพึ่งตัวเบลอเลย <laughs> พึ่งเฮียเลยโอ้โห ต่อยแค่ต่อยแบบนี้คงไม่ติด stun นะคงตายเลยนะฮะตัวเบลอเบลอ ไปฮะกระโดดมีคูณสองครับเก็บคูณได้คะแนนคูณสองฮะกระโดดขึ้นข้างบนดีกว่าไปครับ ยังรอดตัวมาได้เรื่อยๆนะฮะ นี่ก็กำลังคิดอยู่นะฮะว่าต้องต้องการอะไรจากสังคม อยู่ดีๆก็มา นั่งเล่นเกมให้ดูนะฮะ เอ้าเฮีย สมาธิล่ะ สมาธิหายไปไหน ตายครับ ตายแบบไม่ตื่นเต้นนะฮะ ตายแล้วเมโลดี้ไม่เปลี่ยนเลยนะฮะ ตายแล้วก็ยังปกติอยู่นะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เชีย เออดีครับ โอ้ new record นะฮะ เดี๋ยวเราทองนะครับ เอ็ก พี นะฮะ ทำลายสถิติ ใบไม้จะเต็มอีกครั้งนะฮะ ใบไม้เฮียอะไรวะ นะเลเวลสองนะฮะ เรามาดูระบบ มีโกนะฮะ มีแอปเปิลที่จะต้องเสียเงินเสียทองซื้อนะฮะ อ๋อ นี่ไงใบไม้ อ๋อ ใบไม้คือที่เอาไว้เล่นต่อเนื่องใช่ไหม เหมือนที่เกมอื่นๆเขามีกันนะฮะ เฮ้ย มีส่วนลับด้วย ส่วนลับไปไหนวะ แม่งทำไมรู้สึกเหมือนแบบ ชื่อแม่งตะคุ่มตะคุ่ม อ๋อ มีตัวละครนะฮะ นี่คือตัวละครทั้งหมดในเกมนี้นะฮะ ตอนนี้ยังมีแค่นี้นะฮะ หรือปะ โอ้ไม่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 เต็มมั้ง โอเค ช่างหัวแม่มันนะฮะ ไหนมาดูมาดูอีเจี๊ยบดีกว่า ไหนวะ ไหนวะอีเจี๊ยบไม่เห็นจะมีเลย อีเวนจดหมายสินะ นี่ไงฮะ โดดเลยดีออก นะฮะ ได้อีเจี๊ยบมาแล้ว ช่างหัวแม่มันฮะ กดรับไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เหี้ยอะไรเนี่ย อยู่ดีก็มีดอกไม้ อ๋อ สุ่มเพชร สุ่มสัตว์เลี้ยงนะฮะ ไม่ เรามีอีเจี๊ยบแล้ว เราต้องพึ่งอีเจี๊ยบไว้นะฮะ ใช่ เราจะใช้อีเจี๊ยบเลยนะฮะ ไหนวะ ไม่เห็นมีคำอธิบายหาเลยเลย ฮัลโหล โอเคฮะ ไม่มีเหี้ยอะไรบอกกูได้เลยนะครับว่าอีเจี๊ยบแม่งทำอะไรได้นะฮะ ไปครับ มีเพื่อน โอเค อืม ระบบก็ทั่วๆไปนะฮะ เออ ปิดนะ ออกครับ ก็เป็นเกมที่ประเทืองปัญญานิดนึงนะฮะ ให้ คุณหนูๆได้เล่นกันนะฮะ มีโดดฟรีด้วยนะ อะไรฟะ อ๋อ เซตตัวละ setting ตัวละครนะฮะ แล้วนี่ก็เพชรนะฮะ อ๋อ อีเจี๊ยบ อีเจี๊ยบ อ๋อ เพิ่มแรงดึงดูด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะฮะ ในช่องเพจ แล้วก็มีภารกิจรายวันสินะ โอเคฮะ ภารกิจรายวันให้ ได้เก็บกันนะ อ๋อ โอเค ก็ดีอ่ะ ก็เรื่อยๆว่ะ ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จะพูดว่าอะไร <laughs> สรุปว่าออกดีกว่านะฮะ ไปทำงานทำการต่อดีกว่านะครับ ก็เกมนี้ก็ ท่าทางเหมือนคุกกี้รันนั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก เออ โดดไปโดดมา แต่ก็สนุกดี ตลกอ่ะ นี่เพราะ เพราะชื่อเลยเนี่ย ถ้าไม่ได้ชื่อนี่จะไม่ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> จะไม่มาเล่นให้ดูเลยเนี่ย ไม่ ไม่มีความคึกขนาดนี้ โอเคครับ งั้นก็ขอจบการเล่นโชว์เพียงเท่านี้นะฮะทุกคน <laughs> โอเคครับผมขอไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย